รถตั้งหาดใหญ่ไม่ใช่หาไม่ได้ ตู้แป๊บเดียวรถเครื่องรับจ้างก็ลุยไปกันอื่นว่า
ลองแล่ตาลองแล่ตา อดซ่าตัวผมแคบมาแต่ประดังพอผมมาถึงเต็มไปกันอื่นตัวเดียวสามคนนี้กูจนตายที ลองแล่ตาลองแล่ตา
ไปกันนี้เนี่ยกูว่าปลอดภัย
ตกลงไปไม่ไปครับ
ก็ไป แต่ว่าเราก็ต่อรองขารถ นะ ก็ต่อรองขารถคือเราไปกันสองคนเราก็จ่ายค่ารถแค่เพียงสองคนได้ไหม
ได้ครับแต่ว่าคนละ150
คำ300ลาวเนี่ย
กันนั้นเลย
ไปก็ไป
ตกลง300เตือนใจ
เดินทางเลยอย่าแจ้
เดี๋ยวครับคุยกันก่อนคุยกันก่อนไม่ต้องแคบ การตกลงอะไรก็ตามแต่ตกลงกันได้เสร็จตอนเดียวไปตอนตั้งลำบากลาวคุยกันในจบ300การรถเตือนเสียนะ ครับถูกต้องถึงเหมือนการน้ำมันนี่อยู่ที่ใครอะครับ
อ๋อ ไอ้ไรเรา กูแค่รถมาจังแล้วไม่อ้อนปอบ เหตุเจ้าของรถมาเก็บแก่ผู้โดยสารค่าน้ำมัน คือมึงเป็นเจ้าของรถนี่หายไปกันเดินว่านี่กูวะ รถกันลุยไม่เตะกลัวไรรถอื่นก็ยัง
ลองแล่ตาลองแล่ตา
ไปกันนี่ละ แม่มตัดเรื่องแล้วจริง คุณเข้าใจไหมคือคุณเป็นเจ้าของรถคือน้ำมันนี่เจ้าของรถต้องใช้ ผมผู้โดยสารใช้มันไม่ได้ตามกฎเจ้าของรถต้องใช้น้ำมันเอง
ผมตายผมตาย รถกันซื้อเองทีนี้ป้อนกับป้อนเองตึง ข้ามกับข้ามเองยังใช้มันในเพื่อนลาว ไม่เจริญนะจีบกับรถเครื่องนี้เลยแล้วลำบากแล้ว ลำบากแล้ว บากนั่น เป็นนักร้องว่ากู เป็นนักร้องกับโจดีดอิสระไม่ได้ ดีดอาสยาม
ลงรักพวกเขาคนตีออกเรา เอาเพลงอะไร
มาแล้ว
ทีนี้ตกลงว่าน้ำมันมึงใช้เอง
มึงอะไรใจ
ก็ได้แต่ว่าย้ายแพง
ไม่แพงกับการน้ำมันผมคิดตามระยะทางการน้ำมันโม้ไปก็ได้คือว่าผมคิดกิโลละ100
เมาเครื่องบินว่ากูอ่ะ จากสนามบินหาดใหญ่ไปกรุงเทพ ไม่เกิน3,500เมารถไอ้เปรตนี้ไปคลองแหมดเป็นเบิ้ลกู จริง ไปเครื่องบินวะ
คิดได้ดีนะครับคุณคิดว่าเก่งเครื่องบินแล้วปลอดภัย คุณแลกเขาตัวนาทัดมากมาย เห็นไหมวันก่อนอินโดนีเซียตกแล้ว มาเลเซียแอร์ไลน์คนตายตั้ง200 วัดซบ
ก็นานๆมันตกไม่ใช่ตกทุกวัน
ก็ตกตีถึง200 วัดซบมัน
ให้รถเครื่องคว่ำทุกวันไม่เร่งว่า
รถเครื่องคว่ำก็ไม่อ้อนตาย200 วัดซบที่ ไม่เคยมีประวัติว่ารถเครื่องเคยคว่ำตาย200 กว่าศพ ถ้ารถเครื่องเคยคว่ำทีหนึ่งตาย200 กว่าศพ มาเอาแต่ผม ผมให้ศพละล้าน คุณเห็นไหม เราขี่เรือบินไม่ปลอดภัย มาเลเซียแอร์ไลน์คนตายตั้ง200 กว่าศพ เราต้องแสดงความเสียใจ 8 เดือน 9 เดือนแล้วยังรื้อหาซากเครื่องบินไม่พบ ผมเดี๋ยวคนจบแล้วในเป้าหนังสือนักเรียนลูกก็มาใหม่
แล้วไปโยพรือในเป้าหนังสือนักเรียนลูกมึงล่ะ
ไม่รู้ เห็นนักข่าวมันสันนิษฐานว่าน่าจะตกมหาสมุทร
ปูน กูเดินปรางนะ กูขี้คร้านรื้อสมุทรกู
ลำบากครับ ผมเที่ยวหาทุกจุดแล้วในมหาสมุทรไม่พบ มีแต่ยางลบกับดินสอ หันวันก่อนพบไม้บรรทัดหักอันหนึ่ง พาไปให้ ผอ. แล แกว่าไม่ใช่ปีกเครื่องบิน
อ๋อ ที่ไหนมึงล่ะ
ในโรงเรียนวัดนาควนลัง ลูกผมเรียนอยู่หั้นเพนั่น นั่นลูกศิษย์ก็เรียนอยู่นั่น หนังน้องบอล ลูกทุ่งวัฒนธรรม เด็ก 4 ปีเลย ได้รางวัลพระราชทานนั่น
อ๋อ เรียนดี โรงเรียนนาควนลัง
อ๋อ โรงเรียนวัดนาควนลังนี่สุดยอด ไม่ต้องส่งไปเรียนที่โรงเรียนอื่นไหม สอนดี โรงเรียนวัดนาควนลัง ตอนนี้เป็นโรงเรียนในขวัญ
โรงเรียนในขวัญคือพัฒนา
ครูหลับทั้งวัน
อ้าว เห็นว่าในขวัญ
นั่นในขวัญคำ หลังตี 8 แล้ว อ้าว ทำไมนักเรียนไม่เข้าแถว เด็กหลบไปแล้ว ยังครูตั้งเคร่งแล้ว ในเป้ารื้อแล แต่กว่าป้าไม่ใช่ตำราสอน
ไอ้ร้อย
ปุ๋ยไว้สัตว์ พอแล้ว ตกลงไปไหมครับ
ไป ไปรถมึงอะแหละ
แต่ว่าถ้าเติ้นไปรถผมต้องมัดจำล่วงหน้า 3 วัน ถ้าไม่มัดจำผมไม่ไป
ผมไล่เรื่องไว้รถคันนี้เว้ย เออ มัดจำก็ได้ ไม่เจ็บปรือเลย
ได้ มัดจำได้ แล้วพี่หลวงไปวันไหนครับ
ไปวันนี้
อ๋อ วันนี้ไม่ได้ ต้องไปต่อรือ มันไม่ครบ 3 วันตามสัญญามัดจำ
เจ้าของรถครับ ลงมาจัดกับกูว่านี่ครับ ลงมาจัดครับ ต่อเดี๋ยวถ้ากูแพ้แล้วรถคันนี้กูผ่อนให้เองเลยครับ ลงมาจัดกับกู ลงมา